สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานอีกตัวนะครับ วันนี้ขอส่งงานเป็นคลิป เป็นกีตาร์ในความทรงจำของลูกค้านะครับ ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนั่นก็คือ เปลี่ยนเฟดปรับ fingerboard ใหม่ เนื่องจากกีตาร์ทิ้งไว้นานไม่ได้เล่นเลยคอบิดนะครับ เปลี่ยนปิกอัพเป็นของ Artec Switchcraft Jack นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Alpha อันนี้เป็นเกาหลีทั้งหมด อันนี้เป็น Wilkinson แล้วก็ทำความสะอาดนี่เป็น nut กระดูก fret ที่ใช้เป็น Jumbo Japan นะครับ อ่ะทีนี้ลองมาฟังกันคร่าวๆนะครับ ตัว neck ครับ แก๊กผสมครับ สามตัวนะครับ ทีนี้ตัวกลางครับ bridge แล้วก็ middle ครับ ทีนี้เป็นตัว bridge ครับ อ่ะทีนี้มาเป็นเรื่องของเสียงแตกนะครับ เริ่มจากตัวนี้ครับ โอเค แก๊กผสม ผสม ตัว neck ทีนี้ผมจะเล่นแบบรวมกันนะครับ เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับ